ดูสิว่าคำฝ้ายหัวเมืองกับเทพธิดาหงฟ้าพี่น้องจากตำบลโบหกด้วยกันทั้งสองทีมเอาละครับมองหน้ารู้ใจในสนามรบไม่มีคำว่าออมชอมในสนามรบไม่มีคำว่าสมานฉันท์มีอย่างเดียวคืออัดได้อัดเลยครับเที่ยวนี้
โอ้โหดูสิว่าจะอัดกันจริงหรือเปล่ายังไงก็ฝากพี่น้องชาวเรือครับอย่าย่อๆอย่าแย่มีเท่าไหร่จัดหนักจัดเต็มไปเลยท่านผู้ชมอยากดูเรือครับ ไม่งั้นก็ง่วงเอาอ๋อ มาเลยจ้า
เอาละครับเที่ยวนี้คือเรือท้องถิ่นประเภท40 หมายพายครับพี่น้องมาดูสิว่าไม่มีการพูดพร่ำทำเพลงแล้วเล่นพายใส่สะโพกโยกย้ายกันมาเลยในสนามรบไม่มีคำว่าหอมชอบมีเท่าไหร่ใส่เต็มที่หมดวิ่งกันมาเป็นจ้าระบาดเลยทีเดียวมาดูสิว่าคำฝ้ายหัวเมืองคำฝ้ายหัวเมืองในนามของเรือนี้ล่องน้ำแดงเรือนี้ล่องแดงเริ่มจากพายแดงผายสัตว์เจอกับเทพธิดาหงฟ้าแม่สาลิกาจากหัวหกใครจะไปใครจะอยู่เริ่มใส่กันมาแบบเต็มๆแล้วจ้า
เอาละท่านผู้ชมมาดูท้องที่เที่ยวนี้ครับคำฝ้ายหัวเมืองรับผิดชอบลูกสีแดงใส่เสื้อสีเหลืองน้ำกรดเพิ่มการจุดาหงฟ้าใส่เสื้อสีฟ้าดูลูกน้ำเงินคู่ที่สุดสีเพสตาร์ทโอ้โหหัวกลางตาจะเปิดออกมาไม่มีใครยอมใครว่ายังไงว่ายังไงขวัญใจขวัญใจ เทพธิดาหงฟ้าหงฟ้าเทพธิดาหงฟ้ากับหัวเมืองคำฝ้ายหัวเมืองใครจะอยู่ใครจะไปใครจะโบกใครจะคู่ขี้สูสีใส่กันมาไม่มีใครยอมใครตอนนี้ก้มหน้าก้มตาสับพายแล้วครับท่านผู้ชม
จะก้มหน้าก้มตาไปถึงไหนกันไม่ต้องก้มแล้วไม่ต้องก้มแล้วเงยหน้าสู้เชิดอย่างเดียวเชิดอย่างเดียวโอ้ยยังถูกกี่สูสีกันอยู่ยังใช้ที่ได้ว่าใส่กันคนละครึ่งสอกกันคนละครึ่งไม่ธรรมดาแล้วโอ้โหดูดีๆดูดีๆลงน้ำสีแดงเริ่มฉีกตัวนี้ลงน้ำสีแดงเริ่มฉีกตัวนี้น้ำเงินนั้นอู้จะเข้าป่าเข้าเมืองไปไหนแล้วจ้าหักหัวเรือขึ้นมาจิจ้าขึ้นมาเลยแล้วจ้า
เอาละครับมาถึงตอนนี้เรือทั้งสองลำผีน้องเคยคุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีต่างคนต่างเปิดผายสายมือใส่กันชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวมาดูที่ว่าคำฝ้ายจะยอมไม่เทพธิดาพยายามปีนเกลียวขึ้นมาได้ไหมเพราะว่าคำฝ้ายเป็นเรือรุ่นพี่เอาละครับตอนนี้เริ่มจะขยี้รุ่นน้องแล้วภาษาโบราณเขาบอกว่าให้มีแรงดีให้บีให้บดให้มีความสดให้บดให้บีเปิดบี้กี้เข้ามาแล้วจ้า
เอาละท่านผู้ชมคำฝ้ายหัวเมืองจะว่ายังไงคำฝ้ายหัวเมืองจะว่ายังไงธิดาหงฟ้าก็ไม่ยอมคู่ขี้สูสีจะไปไหนจะไปไหนบอกคำฝ้ายจะไปไหนธิดาหงฟ้าขอหอมแก้มตามไปด้วยท่านจะไปไหนหนูไปด้วยไปไหนไปด้วยไปด้วยไปไหนธิดาหงฟ้าธิดาหงฟ้ากับฝ้ายกับเมืองฝ้ายกับคำฝ้ายหัวเมืองคู่ขี้สูสีใส่มาขอประกันกูขอจะมาอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งว่ายังไงว่ายังไงธิดาหงฟ้าธิดาหงฟ้ากับคำฝ้ายหัวเมืองใครจะอยู่ใครจะไปแล้วครับท่านผู้ชม
มาถึงเช่นนี้ทีไรแม่นักพากย์ตาหัวใจวายตายทุกทีโอ้ยไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมว่ายังไงคำไฟคำไฟหัวมึงดีดทะเลทีตัวมาทีตัวมาทีตัวมาว่ายังไงคำไฟหัวมึงเทดาเดียตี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 มาตีตีมาตีมาตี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 ไปถึงไหนตีไปถึงไหนรอฉันด้วยรอฉันด้วยจ้าสุดท้ายก็
เรือ เข้าเส้นชัย
ประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 4 ประเภทเรือท้องถิ่นสายดีรอบแรก ร่องน้ำแดงคำฝ้ายหัวเมืองร่องน้ำน้ำเงินเทพธิดาหงฟ้าผลการแข่งขันเรือที่ชนะคือเรือ คำฝ้ายหัวเมืองในร่องน้ำแดงครับ
แล้วมาดูเที่ยวที่5ท่านผู้ชมเที่ยวที่5นั้นประเภททั่วไปครับเป็นเรือสายเอก ร่องน้ำสีแดงนั้นถูกบรรจุไว้ด้วยเจ้าแม่เพชรแสงทองส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้นเป็นหน้าที่ของท้าวศรีสุวรรณหนุ่มเมืองช้างเป็นเที่ยวต่อไปนี้ท่านผู้ชมครับ
เอาละครับเที่ยวนี้เก่งเจอเก่งเฮงเจอเฮงเรือใหม่เจอกับเรือใหม่